เาสบายดีมูคูม,มทุกคนเนาะมื่อนี้ก็จะมาอัปเดตเว็บคุดบิตคอยเนาะเป็นเว็บลงทุนคุดบิตคอย n อ่าซึ่งเราก็สามารถคุดได้หลายๆเหรียญเนะาะมว่าจะเป็นอิเาเลียมด็อกคอย t ทียร์เอ็กไลคอยแล้วก็เหรียญอื่นๆอ,อ,อีกเนาะซึ่งว่าอัปเดตเมื่อนี้ก็คือเว็บไซต์มันเข้าไ้เนาะอาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุ เพราะว่าสองสามมื้อก่อนนั่นก็นยังเข้าได้และก็ยังถอนได้ปกติเนาะแต่ว่ามามื้อนี้เนาะมันก็บสามาเข้าได้แล้วนึ่งมาเนาะขอดีเนาะเว็บไซต์ของเขาอาจจะมีการปิดปรับปรุงเนาะซึ่งเขาก็มีการแจ้งล่วงหน้าแล้วมือ้อนึงเนาะว่าเขามีการปิดปรับปรุงเนาะแต่ว่าถ้าจะเบิ่งไปอีกไหนแง่มุมหนึ่งเว็บเขาอาจจะ บินแล้วก็ว่าบได้เนาะเพราะว่าอ่ามื้อนีนเนาะมาเข้าเว็บไซต์ก็ขึ้นเป็นหน้าเออเลยแบบนี้เนาะบ่มั่นใจปานใดผู้ใดที่อ่ากำลังจะลงทุนหรือว่าผู้ใดที่คิดจะลงทุนตอนนี้ให้ยุดก่อนเนาะหรือว่าผู้ที่ลงทุนไปแล้วก็อ่าขอแสดงความเสียใจยนาเนาะค่อยเองก็อ่าได้ลงไปน้อยนึงเนาะบ่ได้หลายเนาะ ซึ่งเป็นเว็บที่มีความเสี่ยงการลินเว็บต่างๆเนาะเฮาต้องเบึงดีๆเนาะก่อนก่อนจะลงเนาะถ้าว่าเฮาครับความเสี่ยงบบได้ก็บบต้องลงลินแบบฟรีไปก่อนเนาะเพราะว่าการเฮ็ดเบบพวกนี้มันความเสี่ยงมันสูงกลัวเนาะความเสี่ยงมันสูงกลัวเพราะฉะนั้นเฮาลินอย่างระมัดระวังนะแล้วก็ ต้องได้รอทาเบิ่องอีก2มืออีกมือหนึ่งสองมือเบิ่งเนาะว่าเว็บจะเป็นแบบใดถ้าหากว่ามันยังเข้าบ่ได้อยู่คือเก่าโอกาสที่มันจะปิวก็มีสูงเนาะเพราะฉะนั้นลงทุนในทุกๆเว็บไซต์บอยอยากให้ลงทุนหลายเนาะคอยบ่ยอยากให้ทุกคนลงทุนแบบหลายๆเนาะเพราะว่ามันเสี่ยง เอาบควรลงทุนแบบนั้นเฮาอาจจะลงทุน้นตำก่อนบอเนาะเบิ่งไปเยาๆก่อนทาวาเว็บมันมีความปลอดภัยสูงเนาะเบมันมีตัวตนเฮาอยากเพิ่มทุนเฮาค่อยเพิ่มเนาะส่วนลายเฮาเห็นเว็บมันรู้สึกว่ามันได้ดีมันโฆษณาดีเนาะมันได้เงินหลายเฮาก็ฮีบฮอนลงทุนปึ๊บปั๊บทันทีโดยที่ขาดการศึกษาเนาะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงตามมาแบบนี้เนาะ เมื่อเว็บมันเป็นแบบนี้แล้วเขาก็เอาคืนบบได้เนาะเอาคืนบบได้เพราะฉะนั้นเพจคลิปนี้ออกมาเนาะเตือนสติเนาะโมคูหลายๆคนเนาะผู้ที่กําลังจะลงทุนเว็บต่างๆก็ให้เบิ่งให้ดีๆก่อนจะลง,นนะงทนนลนออนุนเนาะก็มีเพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้จะออกมาอัปเดตเว็บซาซิกเนาะเป็นเว็บขุดบิตคอยก็มีเพียงเท่านี้ขอขอบใจ